ขนออกอย่างเดียวนะคะ
ผักกูดญี่ปุ่น วาราบิ
อ่อมไก่ใส่ผัก เอาไว้กินมื้ออื่นนะจ๊ะ เดี๋ยว สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไอจะทำอ่อมไก่ ทำวันนี้เอาไปกินพรุ่งนี้ตอนเช้าไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าจะทำวันนี้เพราะว่าพรุ่งนี้ไอบ่อยากตื่นเช้าเนาะ เดี๋ยวลงมือทำกันเลย ต้องใช้สากกระเบือทุบนะคะทุกคน ไอจะอ่อมใส่หัวอันนี้นะคะ เอาผักที่มีในตู้เย็นนะคะ แรกๆว่าจะตำแต่เหี่ยวแล้ว แล้วก็เลยคิดว่าจะเอามาอ่อม <coughs> จะดีกว่าเนาะ ตำอร่อยนะคะ หัวผักชนิดนี้ จำชื่อไม่ได้จ้ะ แซ่บกว่าไม่หลายหัวเลยจ้ะ แทนมะละกอได้ดีนะคะ แล้วก็จะใส่อันนี้ด้วย มีอะไรก็ใส่ไปนะ อยู่ต่างประเทศ <laughs> บ้านเฮานี่มันก็ไม่ใช่อย่างนี้หรอกเนาะ จะเรียกว่าคั่วไก่ก็ได้นะ เอาเป็นคั่วไก่ดีกว่าเนาะ อ่อมไก่ใส่ผัก เอาไว้กินมื้ออื่นนะจ๊ะ เดี๋ยวมื้อนี้อาจจะตำหัวผัก อาจจะกินกับผักป่าให้พี่น้องเบิ่งอะนะ ก็เลยเก็บอันนี้ไว้กินพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็จะเข้าตู้เย็นไว้ด้วยนะคะ เอาไปพาหมู่กิน หัวผักอันนี้ก็จะคล้ายๆกับฟักเนาะ โอเค เดี๋ยวไอขออนุญาตไปตำหัวผักก่อนนะคะ วันนี้ไอจะตำแครอทนะคะ ใส่ผักป่าเนาะ ผักป่าก็อันนี้ก็จะเป็นธูปฤาษีนะคะ กินดิบได้นะ คล้ายๆกับทูน แต่ไอสิเอาไปต้ม แล้วก็มีผักวาราบิของญี่ปุ่นเนาะ หรือว่าเบกอหย่างเฟิร์นสักอย่าง จำชื่อบ่ได้จ้ะ แล้วก็มีผักติ้วนะคะ กะเพราฝรั่ง หรือว่าสะระแหน่ก็ได้ ผักตัวนี้คือผักที่ไอชอบมากเลยนะ เนี่ย ก็จะไปลวก ตีนตุ๊กแกเนี่ยไอก็บ่มักปานใด จะติดมาไอก็สิกินเนาะ เดี๋ยวไอจะเอาไปลวกหมดเลยนะคะ นี่จ้ะ จะมีทั้งหมดสี่ห้าชนิดเลยนะคะ จะพาทุกคนกินวันนี้เนาะ ธูปฤาษีหรือว่าหางแมวอยู่ในสระเนาะ ถ้าแปลตรงๆ ค่ะนะ ดิบได้นะคะ สุกได้แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ต้องขูดเอาขนออกอย่างเดียวนะคะ ล้างดีๆ นะคะ ในการเอาไปกิน ห้ามกินดิบนะคะทุกคน เทลงเกือบครึ่งขวด เสียดายขนาด สิเป็นไตระเบ้อบัดนี้ โอ้ ตายตายตาย เค็มว่าซั่น แต่ด้วยแครอทมันหวานแล้ว ไอก็เลยไม่ได้ใส่น้ำตาลเนาะ กินแบบนี้ละ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พาทุกคนมากินตำแครอทกับผักป่า ใส่มะเขือสามหน่วย แสบท้องละ ติ้ว แบบว่าแซ่บไปแซ่บแซ่บตัว เหมือนปานโต๊ะจีน ธูปฤาษีลวก ถ้าใหญ่กว่านี้ ถ้าเอาไปแกง แซ่บเลยจ้ะ อันนี้มันน้อย แคบหมู เวียดนาม ลาว จีนว่าไป มาจากทะเลลับ สภาพเป็นแบบเนี้ย ตื่นมากิน ผักกูดญี่ปุ่น วาซาบิ แซ่บ ขมนิดๆ เอาสิ เอาอันนี้มันออกเลยจ้ะ ขดๆ มันล้างยาก คล้ายๆ กับผักปังแบบที่มันมีเมือกอะ เฮ็ดกินแล้วเนาะ มื้อเอาไว้ เอาไปโรงเรียนอะนะ ธูปฤาษีอะแซ่บอยู่นะ เอามาลวกแซ่บเสย ปลาแดกหล่นใส่ครก เกือบครึ่งขวด เสียดายขนาด ไผบ่แซ่บ แซ่บแซ่บ บ่รู้ว่าสิกินหมดหรือบ่เด้อ เค็มไหม ถ้าสิใส่น้ำตาลก็บ่ได้ เพราะว่าแครอทมันหวาน โต๊ะหมุนปานโต๊ะจีนแท้ ทีแรกว่าสิเอาแข้วสิงโต แข้วสิงโตมากินด้วย คร้านล้าง เอาไว้แบบนั้นล่ะ กุ้งก็เค็มพอแฮงละ บ่สดเด้อจ้ะ ไตบ่เหลือแน่ ใครแต่ว่าปลาแดกตัวนี้มันบ่เค็มปานใด ผักตัวนี้ก็ขมขม วาซาบิมันมีความแซ่บเลยจ้ะ กินสุกนะคะ กินให้ถูกวิธี อร่อย ตรงใดล้างยากๆ เฮาก็ตัดถิ่มโลดพี่น้อง ชีวิตอย่าเฮ็ดให้มันยุ่งยาก มันมีหยังยุ่งยากอยู่แล้ว ตรงอายุนี่หาแคบหมูแซ่บๆ บ่มีเลย หายาก นี่แต่แคบหมูนี่ แคบหมูลาวบ่ จีนบ่ มีเขียนเป็นภาษาไทยนำได้ แคบหมูว่าซะ สงสัยของจีนน่ะ ชื่อจีนทะเลเหรอ ผักตัวนี้บ่เก็บมากินอีกละ บ่แซ่บ หรือว่าสิไปผัดอาจสิแซ่บเนาะ ลองเบิ่ง กินสดไม่อร่อย บ่ผ่าน กลิ่นฉุน กลิ่นแรง ปานกะเพราควาย ความจำเต็มแล้วก็บ่อยากเอากล้องหลัง เพราะว่ากล้องหน้านี่ตอนกลางคืนมันบ่ค่อยชัด แมง น้ำอยู่นี่อ้ายบ่เคยแช่ตู้เย็นนะจ๊ะ อันนี้มาจากข้างนอก ปานแช่ตู้เย็น เย็นเจี๊ยบ ผักติ้วนี่กินดิบได้ สุกได้นะคะ สุกนี่คือบ่ได้เอาไปลวกเด้อจ้ะ เอาไปแกง ใส่ปลาใส่หยังแทนผักติ้วหั้นนะ ใส่มะขาม เปรี้ยว น้องเปรี้ยว ขยี้ใส่เกลือกิน คือใบมะขามนี่ ว้าย แซ่บ อ้ายน่ะเป็นคนมักกินส้มเด้อซะ เวลาลวกมา ผักติ้วมันสิเป็นสีเนี้ย มันจะไม่เป็นสีเขียวแบบเนี้ย ก็เลยแนะนำกินสุกนะคะ แล้วก็เอาไปทำแกง เฮ็ดกับคงกับข้าว ลวกกินบ่ได้ มันเป็น ธูปฤาษีเด้อ แซ่บเด้อ กินดิบลองเบิ่งแล้วบ่แซ่บปานใด สุกได้การ แกะอันนี้ออก กินแต่ข้างในมันเด้อ เพราะว่าปอกเปลือกมันนะ ค่อนข้างที่จะแข็ง บ่ได้สระพี่น้องเอ้ย ก็เลยเป็นแบบนี้ แลงนี่แหละจ้ะ สระ มื้อไปโรงเรียนเลยจ้ะ วันหยุดไอ้บ่สระเด้ ไอ้เข้าโคกเข้าดง คร้าน จะแม่นค่อยบอกตรงเนาะ บอกไปแล้ว ลองผัดเบิ่งรอบหน้า ถ้ากินอย่างนี้น้องไม่อร่อย น้องไม่แอม โอ้ จะแม่นจะหมุนคักแน่จ้ะ วาซาบิ ติดใจ แซ่บ ปานผักปัง ผักกะได้เนาะ จนเฒ่าจนแก่ พักหลังๆ นี่ ซื้อผักมากินบ่ทันย้อนหยัง มีแต่ไปโคกไปดง บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปกิน ผักทริโซ ผักกาดป่า ลวกบ่ได้นาน โดยส่วนมาก ผักป่ามันจะมีความขม หลายๆ ชนิดจะออกไปทางขม ทุกชนิดไหม ก็ไม่นะ บางชนิด โดยส่วนมากเอา 70% ซะ ไปทางขมหมดเลย เวลาเรากินสุกมันก็สิซ่อยแบบ ความขมหายอยู่ ธูปฤาษีค่อยสิไปเก็บอีก แซ่บ ห้าตัวก็กินบ่หมด เป็นคือบ่อยากกุ้ง ปลาสด หากุ้งสดยากอยู่นี่ หัวจนแดงบางเทื่อ มื้อนี้เด้อ ผักป่า อ้ายยกให้ธูปฤาษีท็อป 1 ธูปฤาษีเลยจ้า ท็อป 1 จ้ะ ต่อไปก็ผักกูด วาราบิ กูดญี่ปุ่น วาราบิ แซ่บ อันนี้ต้องกิน ต้มให้นานจักหน่อย คุณ พอละ กินของหวานของเค็มเก่งเก่งคุมื้อเนี่ย แต่ก่อนยังรักษาสุขภาพกว่านี้อยู่ สมัยยังบ่เฮ็ดคลิป เดี๋ยวนี้จักก็กินหยัง อ้วนอุปุอุเปะอยู่ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย จ่มไปก็กินคือเก่าละ